อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่กันในช่วงวัยรุ่นแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับช่วงที่ผมเนี่ยจะมาแกะกล่องพัสดุของที่ผมสั่งไปให้ดูกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลรถหนึ่งต่อหกสี่วันนี้ก็น่าจะเป็นโมเดลรถอีกนั่นแหละนะครับสองกล่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นรถจากแบรนด์อะไรนะไม่รู้จะเป็น Hot Wheels เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกล่องไหนก่อนดีเราเปิดที่กล่องกล่องใหญ่ก่อนแล้วกันนะเอากล่องใหญ่ก่อนเลย โอ้แกะยากมากแพ็คมาอย่างแน่นหนาสุดๆนะครับกล่องนี้ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็น Hot Wheels อ่ะอันนี้ ชิปอ่ากล่องนี้เป็น Hot Wheels ครับแล้วเยอะมากด้วยหนักแบบ หนักมากดูจากด้านข้างเห็นปะหลายคันมากเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีอะไรเด็ดๆบ้างนะสำหรับห่อนี้โอ้โห <laughs> เยอะโคตรนะครับกล่องนี้แบบเยอะจุดจัดอือหือ แล้วแกะอย่างยากแต่ละคันนะโอ้โห โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวเอามันแกะออกจาก กระดาษลังตรงนี้ก่อนนะคันไหนมีกระดาษลังใส่มาแกะออกก่อนนะครับมี bubble มาด้วยแกะ bubble ด้วย อืม โอเคโอ้โหเยอะมากกี่คันวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองคันครับผมกล่องเดียวสิบสองคันดูคันไหนก่อนดีละเนี่ยอ่าเริ่มจากคันนี้ก่อนละกันนะครับนี่คันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆกันนิดนึงคันนี้จะเป็นเอ่อ Lotus Emira นะครับก็เป็นโลตัสรู้สึกจะเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมคันนี้รู้สึกจะเคยออกมาแล้วนะ Hot Wheels เคยทำออกมาแล้วแต่เป็นสีอื่นรอบนี้ทำออกมาเป็นสีแดงนะครับสีแดงทั้งคันเลยไม่มีลายอะไรนะตัวรถเป็นสีแดงเรียบๆเลยนะครับตัวล้อเป็นสีเอ่อโครมๆหน่อยนะครับด้านหลังนี่ดูด้านหลังฮะ ด้านหลังก็สวยนะลงสีด้านหลังมาให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า นะครับเห็นไหมด้านหลังมีสีไฟท้ายมาให้ด้วยนะไฟท้ายมันอันเล็กๆเรียวๆยาวนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนี่ครับอืมแล้วก็อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะลงสีไฟหน้ามาด้วยนะครับมีโลโก้ โลตัสด้วยนะครับโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะเป็นแนวซุปเปอร์คาร์นะเป็นซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าจากทางแบรนด์โลตัสนะครับ Lotus Emira นะครับสวยคันนี้สวยไปดูคันต่อไปนะครับคันนี้ดีกว่านี่คันนี้ก็เป็นของโลตัสเหมือนกันแต่จะเป็น Lotus Evija นะครับเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับที่สูงกว่านะน่าจะระดับไฮเปอร์คาร์มั้งผมจำไม่ได้นะสำหรับคันนี้นะเป็นรถไฟฟ้าที่แรงมากจากทางแบรนด์โลตัสนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเส้นสายดูโฉบเฉี่ยวกว่าคันเมื่อกี้นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันหน่อยนี่เห็นไหมเทียบกันหน้าตาจะคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันอืมคันนี้จะดูโฉบเฉี่ยวกว่าคันนี้สีแดงเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นสีแดงออกเข้มกว่าหน่อยนะเทียบกับคันเมื่อกี้นี่ให้ดูเห็นไหมคันนี้จะออกเข้มๆทะมึนทะมึนกว่านิดนึงนะครับอันนี้จะออกสีแดงสว่างล้อก็สีเดียวกันเลยสีโครมเหมือนกันนะครับแล้วรู้สึกว่าตรงนี้จะมีเศษอะไรติดมาด้วยเนี่ยติดมาในแพ็คเลยนะครับอืมเศษอะไรไม่รู้ติดมาไม่เป็นไรแล้วก็ตรงตัวด้านหลังเนี่ยสังเกตดีๆมันจะมีโลโก้โลตัสด้วยนะครับอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่โลโก้โลตัสเดี๋ยวมันเป็นตัวอักษรเขียนว่าโลตัสนะบางๆไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะผมจะพยายามซูมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่าโลตัสนะเป็นตัวเล็กๆไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะมันสีออกเทาๆหน่อย นะครับอืมเป็นประมาณนี้ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้มีสีไฟหน้านะครับ มีโลโก้โลตัสมาให้ด้วย ตัวรถก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นสีแดงทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีลายอะไร แต่โดยรวมแล้วดีไซน์คันนี้มันสวยนะ สวย รู้สึกว่าคันนี้จะมีเวอร์ชันที่เป็น Super Treasure Hunt ด้วยนะ เป็นเวอร์ชันล้อยางนะ เป็นเวอร์ชันตัวหายาก ก่อนราคาไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะตัว Super Treasure Hunt นะที่ซื้อขายกัน แต่ว่าส่วนตัวผมเล่นแค่ตัวธรรมดาก็พอแล้ว Super Treasure Hunt ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ราคามันเวอร์ไปนะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยมีตังค์นะครับผมเล่นตัวธรรมดาดีกว่าเนาะ เออ โอเคเป็นประมาณนี้นะคันนี้ มาดูคันต่อไปนะครับคันนี้เป็น โอ้โห อันนี้สวยเลยนะครับ เป็นแนวรถแข่ง drag สไตล์เมกันกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น Ford Thunderbird Pro Stock นะครับ เป็นรถรถ drag นะครับ รถแข่ง drag รุ่น Pro Stock นะครับ สวยเลย สวยเลย เป็นรถเมกันอะนะครับ รถเมกัน Ford Thunderbird แล้วก็มันเนี่ยแต่งสไตล์รถ drag นะครับ รถ drag เห็นไหมโอ้โห ดูเครื่องด้านหน้านะครับ ปูดขึ้นมาบนเหนือฝากระโปรง แล้วก็ลายมีลายแบบอารมณ์รถแข่งรถ drag เลยนะครับ มีเขียนว่า Hot Wheels ด้านข้างนะ ตัวรถเป็นสีน้ำเงินสวยเลย ตัวลายก็ทำมาได้สวยนะคมสวยโอเคนะสำหรับตัวลายตัวล้อสีโครมนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรนะเรียบๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีลงสีอะไรมาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เรียบๆโล้นๆเลยนะ ไม่มีการลงสีไฟหน้ามานะครับผมอืมเป็นประมาณนี้เนาะเออ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวช่องรับอากาศด้านบนเนี่ยคล้ายๆน่าจะเป็น supercharge นะครับจะเป็นสีเอ่อสีเทาๆใสๆนะเป็นสีใสมองเห็นด้านในนะครับเห็นไหมเป็นใสๆมองเห็นด้านในนะแต่จากตัวรูปเนี่ยมันจะเป็นสีเทาทึบๆเนาะเออแต่ตัวรถจริงๆมันเป็นสีออกดำๆหน่อยแล้วก็มองเห็นด้านในด้วยสีใสนะครับสวยสวยคันนี้สวยดีมันออกสไตล์รถแข่ง drag ดีอะเออผมชอบผมก็เลยจัดมานะครับสำหรับคันนี้นะสวยดูดิบดีสไตล์รถ drag นะครับโอเคไปคันต่อไปคันนี้แล้วกันนี่คันนี้น่าสนใจมากคันนี้มีกิมมิกนะอ่าเห็นไหมมันมีตัวแพ็คมันมีความเป็นจุดๆมันคืออะไรนะครับอันนี้เป็นอักษรเบลนะสำหรับคนตาบอดอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมดูมามันน่าจะเนี่ยทำร่วมกับเอ่อน่าจะเป็นองค์กรอะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจนะเกี่ยวกับคนตาบอดอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันก็ตัวแพ็คมันจะมีอักษรเบลด้วยรู้สึกเท่าที่ผมหาข้อมูลมาอักษรเบลบนแพ็คเนี่ยมันน่าจะแปลว่า Hot Wheels นะมันมีความหมายว่า Hot Wheels เนี่ยแหละเนี่ยไอตัวปุ่มๆตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวรถจริงๆก็จะมีเอ่อมีความจุดๆด้วยเห็นไหมเนี่ยตัวรถมันมีความจุดๆเนี่ยด้านข้างของตัวรถก็มีจุดๆด้วยอันนี้น่าจะมีความหมายว่า Twin Mill หรือสักอย่างนี่แหละผมไปอ่านมาอยู่นะครับว่าไอ้จุดๆของไอ้แพ็คเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับรู้สึกตัวแพ็คเนี่ยอ่านว่า Hot Wheels แล้วก็จุดๆบนตัวรถเนี่ยอ่านว่า Twin Mill นะครับซึ่งเป็นชื่อรถนะครับ Twin Mill เนี่ยเป็นรถที่ Hot Wheels เนี่ยออกแบบมานานแล้วนะครับมีหลายแบบมากนะครับมีหลายสีหลายสไตล์มากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยออกแบบมาแบบทำร่วมกับองค์กรเกี่ยวกับคนตาบอดนะครับก็มีการใส่อักษรเบลนะเป็นจุดๆลงไปที่ตัวรถนะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวโล้นๆเลยมันก็ดูแปลกดีดูมีกิมมิคดีจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ผมผมมองว่ามีกิมมิคดีอะเออก็เลยซื้อมานะครับแค่นั้นเองนะครับมันดูแปลกกว่าชาวบ้านเขาดีก็ชื่อรถคันนี้ก็ใช้ชื่อว่า Hot Wheels By By Laser เหรอ เออ แล้วก็ขีด Twin Mill นะ Twin Mill ก็เป็นชื่อรถจริงๆของมันนะครับ แล้วก็อันนี้เติมคำว่า By Laser เข้ามาด้านหน้านะครับอืมเป็นเวอร์ชั่นคนตาบอดอะไรประมาณนี้นะครับ อืม สำหรับคันนี้เนาะดูมีกิมมิคดูมีอะไรดีนะครับ เออโอเค ไปดูคันต่อไปกันดีกว่านะครับ คันต่อไปเอาคันนี้แล้วกันนะครับ คันนี้เป็นเอ่อ Ford Mustang Mach E นะครับ พันสี่ร้อย ก็เป็น Ford อ่า Mustang ที่เป็นตัวรถไฟฟ้านะครับ รู้สึกว่าก่อนอันนี้เนี่ย Hot Wheels เคยทำออกมาแล้วนะแต่เป็นสีอื่นนะรู้สึกจะเป็นสีขาวนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยทำออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อย แล้วก็ตัดด้วยลายสีฟ้าสีเทานะด้านข้างตัวรถนะครับลายเฉียงๆแบบนี้ แล้วก็มีเขียนคำว่า Ford Performance ด้วยนะด้านข้างนะครับ ตัวล้อเป็นสีดำนะครับ มีโลโก้ อาร์ ที อาร์ ด้วย อาร์ ที อาร์ นี่เป็นชุดแต่งของ Mustang นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นโล้นๆเลย ไม่มีลงสีไฟท้ายมาเลยนะโล้นมาแบบนี้ ด้านหน้าก็ไม่มีสีไฟหน้าเหมือนกันนะ น่าเสียดาย แต่โดยรวมแล้วตัวลายเนี่ยทำมาสวยนะ ลาย ลงสีมาได้โอเคนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้มีลายแถบเนาะ ตรงด้านหน้าเนี่ยตรงแถบเนี่ยมันจะเป็นตัวอักษรนะครับ เขียนว่าอะไรวะเนี่ย มองไม่ออกเหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ เขียนว่า Ford Performance นะครับ เป็นตัวอักษรเขียนตรงบนฝากระโปรงตรงนี้ นะครับ เนี่ยดูชัดๆก็ดูเป็นรูปก็ได้เห็นไหมมันจะเป็นตัวอักษร เขียนว่า Ford Performance นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับจากทาง Ford นะครับเป็น Mustang ที่เป็นเวอร์ชันรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะสวยสวยสวยมาดูคันต่อไปเอาเป็นคันนี้แล้วกันนี่คันนี้คันนี้เป็น McLaren Elva นะครับก็ถ้าใครติดตามช่วงวัยรุ่นแกะกล่องของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมซื้อคันนี้มาค่อนข้างบ่อย ก่อนหน้านี้มันออกมาหลายสีแล้วมีทั้งสีดำสีอะไรวะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดเป็นสีนี้เป็นสีออกทองทองหน่อยแต่เป็นสีทองที่ดูแปลกๆดีเนาะเออเป็นทองที่ดูแปลกๆอ่ะนะครับอืมผมว่าถ้าเป็นสีมันอ่อนกว่านี้น่าจะดูสวยกว่านี้นะอันนี้มันดูเข้มกว่านิดนึงนะสีทองนะแต่ก็โอเคดูสวยดีดูสวยดี ก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยด้านหลังไม่ลงสีมานะปล่อยโล้นอีกแล้วนะครับด้านหน้าก็ไม่ลงสีไฟหน้าเหมือนกันนะปล่อยโล้นมาเลยนะมีแค่ลายแถบด้านบนแค่นี้เองนะครับลายแถบไม่ใช่ด้านบนถึงด้านหลังเลยนะมีแค่ลายแถบด้านหน้าตรงนี้นะสีขาวแค่นั้นเองลงสีมาแค่นี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วตัวเนื้อสีจริงๆเนี่ยตัวตัวที่เป็นสีทองเนี่ยมันสวยนะมีความเป็นเกล็ดๆนะเออเป็นประกายเป็นอารมณ์สี metallic ประมาณนี้นะครับสวยนะตัวเนื้อสีสวยนะแต่เสียดายคือลงสีในส่วนอื่นมาน้อยนิดนึงอ่ะเออคือไฟไฟท้ายก็ไม่ลงสีมาไฟหน้าก็ไม่ลงสีมาลงสีลายแถบมาด้านบนฝากระโปรงนิดนึงนะครับผมอืมน่าเสียดายน่าเสียดายแต่แต่ตัวสีรถสวยตัวสีรถสวยนะครับตัวล้อก็เป็นสีเทาๆหน่อยเนาะอืมประมาณนี้นะครับคันนี้เป็น hypercar นะของทาง McLaren ก็เป็นตัวไม่มีกระจกหน้าไม่มีหลังคานะครับก็คือรถเป็นเป็นรถแบบ Barchetta นั่นเองนะครับผมสวยสวยสวยนะครับแต่ผมว่าสีที่ออกมาก่อนอันนี้สวยกว่านะพวกสีดำสีอะไรพวกนี้สวยกว่านะครับแต่อันนี้แล้วแต่คนนะส่วนตัวผมว่าสีก่อนอันนี้สวยกว่าสีนี้นะครับผม โอเคไปดูคันต่อไปคันนี้แล้วกันนะคันนี้เป็นเอ่อ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ Miata นะครับผมนี่เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนาะซึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นี่รู้สึกว่า Hot Wheels ก็เคยทำมาแล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวอะไรติดเนี่ยโอเคเอาไป Hot Wheels เคยทำมาแล้วนะครับรู้สึกว่าก่อนอันนี้เนี่ยจะมีลายที่เป็น Mad Mike ด้วยนะเป็นลายของนัก drift ที่ชื่อว่า Mad Mike นะครับสี ขาวมั้งเออก่อนนี้เคยมีออกมาแล้วนะรอบนี้ทำออกมาเป็นสไตล์แบบลายแข่งนะลายรถแข่งในสนามนะเบอร์ยี่สิบเจ็ดท้องรถเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะเออแล้วก็ลายตรงขอบด้านล่างนี่ก็มีความเป็นสีแดงนิดหนึ่งนะครับล้อสีทองออกทองเข้มหน่อยตัวรถเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับดำด้านสวยเลยนะครับด้านหลังนี่มีอารมณ์แบบว่า roll bar ด้วยนะเออ roll cage อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ตรงฝากระโปรงมีเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะพร้อมลายนิดหน่อยนะครับลายลงมาสวยนะลายลงมาสวยเลยอะสีสวยเลยนะครับ ตัวลายของรถสวยเลยแต่ว่าน่าเสียดายที่ไฟท้าย ไม่ลงสีมาไฟหน้าก็เช่นกันนะครับผมเออมีลงแค่ตัวสีตัวของลายมานะครับอืมแต่ก็โอเคนะลายสวยลายสวยลายทำมาสวยนะครับประมาณนี้โอเคไปคันต่อไปเอาคันนี้ละกันนะอันนี้เป็น Automobili Pininfarina Battista นะครับก็เป็นรถจากแบรนด์ Pininfarina ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ฮิตรถไฟฟ้ากันเนาะซุปเปอร์คาร์ยุคใหม่ๆเนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้ากันหมดแล้วนะคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าเช่นกันนะครับจริงๆอันนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ด้วยอันนี้เป็นระดับไฮเปอร์คาร์นะครับซึ่งถ้าใครติดตามวัยรุ่นแกะกล่องก็อาจจะเคยเห็นคันนี้โผล่มาในคลิปบ้างแล้วนะแต่ว่าจะเป็นสีอื่นเพราะว่า Hot Wheels เคยทำมาก่อนอันนี้แล้วรู้สึกจะทำมีเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองไหมก่อนอันนี้ที่เคยออกมาแล้วนะครับรอบนี้เป็นสีดำพร้อมกับลายด้วยก่อนอันนี้เนี่ยจะไม่มีลายจะเป็นสีเรียบๆเลยเป็นสีตัวรถเลยสีเหลืองก็เหลืองทั้งคันน้ำเงินก็น้ำเงินทั้งคันแต่รอบนี้มาเป็นสีดำแล้วก็พร้อมกับลายตัวรถด้วยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นลายอะไรนะมันดูมั่วๆดีเป็นขีดๆคล้ายๆม้าลายอะไรประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันคือลายอะไรเหมือนกันนะครับใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันเป็นลายสีขาวฟ้าๆหน่อยนะครับตัดๆบนตัวรถดูมั่วๆนิดนึงนี่ดูด้านหน้าเห็นไหม เออประมาณนี้ ซึ่งตัวสีไฟหน้ารู้สึกเขาก็ลงสีมาให้นะเนี่ยเห็นไหม เออในกล้องอาจจะดูลำบากนิดนึงนะมันปนๆกับตัวลายรถอะมันอาจจะดูยากนิดนึงนะแต่รู้สึกจะลงสีมานะครับตัวสีไฟหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ลงสีไฟท้ายมานะครับเรียบๆดำๆเลย แล้วก็ผมชอบด้านข้างมากเลยด้านข้างรู้สึกจะเป็นโลโก้ ของทางแบรนด์ Pininfarina นะน่าจะเขียนว่า Automobili Pininfarina นะครับอืมตัวเล็กๆตรงนี้นะครับมองยากนิดนึงเนาะแต่ทำมาสวยนะโลโก้ตรงนี้นะครับผมอืมสวยสวยล้อสีโครมด้วยสวยดีนะครับเป็นประมาณนี้สำหรับคันนี้โอเคไปคันต่อไปกันดีกว่าคันต่อไปเอาคันนี้ละกันเนี่ยคันนี้จะเป็นรถแนวอเมริกันกันบ้างนะอเมริกันอันนี้จะเป็น Dodge Hemi Challenger นะครับก็คือเป็น Dodge Challenger นั่นแหละแต่เป็นตัวเครื่อง Hemi นะเครื่องเครื่องใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับตัวแรงนะเป็นอีกหนึ่งตัวแรงของทางฝั่งอเมริกันนะครับซึ่งคันนี้เป็นสีเขียวนะสีเขียวแบบสวยเลยอ่ะเออปกติผมไม่ค่อยซื้อรถพวกอเมริกันคลาสสิกเท่าไหร่นะแต่ผมเห็นคันนี้ก็ไม่มันสวยดีว่ะเออสักหน่อยแล้วกันนะก็เลยจัดมาสักคันหนึ่งคันนี้นะครับ Dodge Challenger นะครับอืมก็สีเขียวนะรถตัวรถเป็นสีเขียวมีลายแถบด้านข้างสีขาวตัดนะครับด้านหลังไม่ลงสีไฟหลังมานะครับปล่อยสีเขียวล้นๆเลยด้านหน้าก็เช่นกันนะไม่มีการลงสีไฟหน้านะครับอืมล้นๆมาแบบนี้ด้านบนมีลายนิดนึงนะเป็นลายสีดำแบบนี้นะครับตัวล้อสวยนะผมชอบล้อแบบนี้นะเป็นล้อสีดำนะครับแล้วก็ขอบขาวแล้วก็ตัวล้อมีความลึกด้วยนะอารมณ์แบบออฟลึกอะไรประมาณนี้นะเออล้อตัวนี้ของทาง Hot Wheels นะทำแบบลึกๆนะครับมีความลึกนิดนึง เออสวยสวยดูลมสวยนะชอบชอบทรงมันสวยดีนะครับอืม โอเค ไปดูคันต่อไปนะ คันต่อไปเอาคันนี้แล้วกัน นี่ โอ้โห สวยมากนะครับ คันนี้เป็น Batmobile นะ Batmobile ผมบอกเลยว่า Hot Wheels เนี่ยทำมาเยอะมาก หลายตัวมากนะครับ Batmobile มีคันไหนบ้างในหนังในการ์ตูนเนี่ย Hot Wheels ทำมาแทบหมดละนะครับ คันนี้ก็เคยทำมาแล้วหลายครั้งเลยนะครับ มีหลายสีหลายแบบมาก ซึ่งล่าสุดคันนี้นะครับทำออกมาเป็นสีไม่ดำนะ เป็นสีออกเทาๆหน่อยนะ สีออกเทาๆเลย แล้วก็ตัดด้วยลายสีออกส้มๆทองๆนะครับ เออ ดูแปลกดีนะครับแปลกดี แล้วก็ตัวกระจกรถนะเป็นสีส้มเลย แล้วก็ขอบล้อนะขอบล้อของรถก็เป็นสีออกส้มๆทองๆหน่อยนะครับ อืม เออ ดูแปลกเป็น Batmobile ที่ใช้โทนสีแล้วก็ลายได้แปลกดี แต่เป็นแปลกที่สวยนะ สวยสวยนะครับ อืม ใช้ได้เลยนะสวย แล้วก็ตัวรถมันดูแบบว่ามีความใหญ่ มีความดุดันนะ อารมณ์ Batmobile เลยนะ ชอบชอบสวยสวยนะครับ อืม ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะ มีตัวไอพ่นด้านหลังด้วยนะ เหมือน Batmobile จริงๆเลย แต่ว่าไฟท้ายไม่มีการลงสีมานะ น่าเสียดายนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าปกติมันไม่มีไฟหน้าอยู่แล้วปะเออ ไม่มีการลงสีอะไรมาเพิ่มเติม ส่วนใหญ่แล้วคันนี้จะเน้นไปที่ลายของตัวรถนะครับ อืม ก็ลายสวยนะ ลายสวยทำมาได้ค่อนข้างดีนะ โดยรวมตัวโมเดลก็สวยนะครับ น่าสนใจนะ ใครเป็นสายเก็บรถพวกแบทแมนเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ โอเค ไปคันต่อไปนะครับ อ่ะ ดูคันนี้แล้วกันนะครับ คันนี้เป็นรถแบบว่าแนวคลาสสิกเลยนะ เออ แนวแบบว่าท่านประธานนั่งอ่ะ <laughs> นะครับ คันนี้เป็นรถ Cadillac ครับผม Cadillac เอ่อ Chevelle หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่า เป็นสไตล์แบบว่ารถแบบท่านผู้นำอะไรประมาณนี้นะครับ เออ แล้วก็มีความคลาสสิกคลาสสิกด้วยนะ ตัวสีของรถก็คลาสสิกเช่นกันนะ มันเป็นโทนสีที่แบบว่าดูแบบเก่าๆ ดูแก่ๆดีนะครับ ถ้าดูจากตัวแพ็คเนี่ยจะเป็นออกสีเหลืองๆเก่าๆอ่ะ เออ เหลืองๆอ่อนๆ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะข้างรถ เออ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ตัวโมเดลจริงๆมันก็สีจะสวยกว่าในในรูปตรงนี้นะ มันจะมีความเงากว่า มีความเป็นประกายกว่านะครับ เห็นปะมันจะเป็นเม็ดๆประกายมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านข้างตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ อืม มันดูแบบ เออ ดู ผมไม่ค่อยมีรถสไตล์เนี้ย เออ ผมก็เลยอยากจะได้มาสักคันหนึ่งแบบรถดูเก่าๆ แก่ๆนิดนึงนะครับ เออ แต่มันก็สวยดีนะ มัน มัน มันมีความคลาสสิกดีอ่ะ เออ ดู ดูสวยใช้ได้เลยนะสำหรับเจ้า Cadillac คันนี้นะครับ อืม นี่ด้านหลัง นี่ด้านหลังมีโลโก้ Hot Wheels ด้วยนะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ไอ้สีแดงๆตรงนี้น่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ อืม แล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นสีโครมนะ ด้านหน้าเป็นสีโครม แต่ตัวไฟหน้าก็ไม่ลงสีมานะ เป็นสีโครมชิ้นเดียวกับกระจังหน้าไปเลย ตัวล้อเป็นสีโครมนะ สวยดี ด้านล่างนะ ท้องรถเป็นสีโครมเงาแวบเลยนะครับผม อืม เป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ดูคลาสสิกดีเนาะ ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยมีรถแบบนี้หรอกนะ นานๆจะซื้อมาสักทีหนึ่งนะครับผม โอเค ไปดูคันต่อไปนะ คันนี้เป็นคันสุดท้ายของกล่องนี้ละนะครับ คันนี้เป็น Aston Martin Vantage จี ที อี นะครับ เป็น Aston Martin ตัวแข่งนะ ตัวเวอร์ชันสนาม ซึ่งก่อนหน้านี้ Hot Wheels เคยทำมาแล้วนะ เป็นสีอื่นรู้สึกจะเป็นสีเหลืองๆเขียวๆอะซึ่งผมเคยเอามาให้ดูแล้วนะครับ ในคลิปวัยรุ่นแกะกล่องนี่แหละ ไม่รู้คลิปไหนลองไปหาดูนะครับ เป็นสีจี๊ดกว่านี้ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นสีฟ้านะครับ เป็นลายกราฟนะครับ นี่ลายกราฟ ซึ่งเป็นสีฟ้าตัดส้มนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบสะสมรถที่เป็นลาย Gulf เนี่ยอันนี้น่าจะถูกใจเลยสายสะสมลาย Gulf เนี่ยเพราะว่ารถ Hot Wheels เนี่ยก็ทำลาย Gulf มาหลายคันเหมือนกันนะครับก็จะมีคนที่เก็บสายเฉพาะที่เป็นลาย Gulf เท่านั้นก็มีนะสำหรับในวงการ Hot Wheels นะซึ่งคันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสายนี้มากๆเลยนะครับ อืมเป็นลาย Gulf เลยนะครับก็เป็นสีฟ้าตัดลายสีส้มนะมีโลโก้ Gulf อยู่บนฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนี่มีโลโก้มิชลินด้วยเบอร์ เก้าสิบเก้า นะครับด้านล่างมีโลโก้ Hot Wheels ตรงนี้ก็มีโลโก้ Gulf ด้วยนะเล็กๆตรงนี้นะครับเห็นหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมมีโลโก้ Gulf ด้วยล้อเป็นสีเทานะครับสีเทาด้านหลังไม่ลงสีไฟหลังมานะโล้นๆหน่อยนะครับด้านหน้ามีการลงสีไฟหน้ามาด้วยนะนิดนึงนะครับ อืมโอเคสวยสวยโดยรวมสวยนะสวย ลายสวยมากลายสวยมากนะครับแต่ติดนิดนึงนะอาจจะมีรอยนิดนึงนะเหมือนลงสีมาไม่ค่อยยังไม่ค่อยโอเคนะคันนี้ผมอาจจะดวงซวยได้คันที่ลงสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยมันจะมีรอยนิดนึงไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม นะครับมันจะเป็นขาวๆขีดขาวๆตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นอืมโดยรวมสวยนะสไตล์รถแข่งสนามเป็นประมาณนี้สำหรับคันนี้ โอเคเป็นประมาณนี้นะครับไปดูกล่องต่อไปดีกว่านะกล่องนี้หมดแล้วดูกล่องเล็กกล่องนี้กันบ้างดีกว่ากล่องนี้เบามากๆน่าจะมีแค่คันสองคันนะผมคิดว่า แล้วห่อมาอย่างแน่นหนา โอเคเปิดออกมายังไงครับคืออะไรอุ้ย มีสกอตเทปแล้วเป็น Hot Wheels แล้วนะครับ มาดูกันว่าคืออะไร อันนี้รู้สึกจะมีสองคันนะครับเท่าที่ดูในห่อนี้ นะครับมาแกะดูกันว่าคือรถอะไรเอ่ย มาโหห่อมาแบบโคตรจะแน่นหนา อ่า วิ วิ โอ้โหสองคันนี้เด็ดเลยมามาดูกันมันคือรถอะไรน่าสนใจยังไงนะครับ อืมโอเคเอา หีบห่อมันออกไปก่อนนะครับห่อมาแบบแน่นจัดๆนี่สองคันนี้ราคาอันนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะ <laughs> สองคันนี้นะครับก็ไอ้คันนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับส่วนคันนี้ก็ราคาน่าจะทรงๆอยู่ไม่รู้ว่าตอนปัจจุบันนี้ราคาซื้อขายเท่าไหร่มาดูคันนี้ดีกว่านะคันนี้ผมได้มาผมจำราคาได้ สองร้อยนะครับคันนี้สองร้อย ถามว่ามันทำไมมันแพงคืออย่างแรกเลยคือมันเป็นรถ Raijin Express Raijin Express เนี่ย Hot Wheels ทำออกมาแล้วเคยทำออกมาหลายแบบหลายสีมากๆนะครับเป็นรถเอ่ออารมณ์รถบรรทุกญี่ปุ่นนะที่แต่งแบบเต็มๆอ่ะนะครับ Hot Wheels เคยทำออกมาค่อนข้างหลายแบบแล้วนะครับอันนี้เป็นแบบล่าสุดก็คือ เป็นสีแดงนะตัวรถเป็นสีแดงด้านอ่าตัวด้านล่างของรถเนี่ยเป็นสีออกโครมๆหน่อยแต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษไปกว่าเดิมก็คือมันเป็นไฟเงินเนี้ยนี่เห็นไหมมันเป็น Treasure Hunt นะครับไม่ใช่ Super Treasure Hunt นะอันนี้เป็น Treasure Hunt ปกติก็คือจะหายากน้อยกว่า Super Treasure Hunt Super Treasure Hunt เนี่ยจะหายากกว่า Treasure Hunt เนี่ยก็จะหายากรองลงมานะครับก็คือเวลาเขาซื้อเป็นลังๆอ่ะ Hot Wheels เวลาซื้อเป็นลังๆอ่ะลังละเจ็ดสิบสองคันถูกไหมครับจะมี Treasure Hunt เนี่ย มาคันเดียวในหนึ่งลังส่วน Super Treasure Hunt เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่มาทุกลังนะมาแค่บางลังมันเลยหายากกว่าแต่อันนี้ Treasure Hunt มาแค่ลังละคันนะครับคันนี้คือมาลังละคันเลยนะเออซึ่งมันก็ อ่าอาจจะหายากไม่เท่า Super Treasure Hunt แต่มันก็มีราคานะครับมันมาลังละคันนะเออมันก็หายากระดับหนึ่งอะคันนี้ผมได้มาในราคาสองร้อยนะครับอันนี้ผมซื้อช้าไปด้วยแหละตอนมาแรกๆเนี่ยราคาไม่แรงขนาดนี้ราคาประมาณร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบตอนนี้ล่าสุดผมได้มาคันละสองร้อยผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับหรืออาจจะแพงกว่านี้ก็ได้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ปัจจุบันอันนี้ผมได้มาคันละสองร้อยกว่าบาทสองร้อยนิดๆนะครับน่าจะสองร้อยสามสิบมั้งนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันประมาณสองร้อยได้มาประมาณสองร้อยก็เป็น Raijin Express ที่ลายค่อนข้างสวยนะเขียนว่า Raijin Express เลยด้านข้างนะครับแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นรูปคลื่นทะเลนะเออเหมือนอารมณ์แบบภาพศิลปะของญี่ปุ่นอะที่เหลือก็ตัวรถไม่มีอะไรนะเรียบๆเลยเป็นตัวตู้รถเนี่ยก็เป็นสีแดงเรียบๆเลยตรงส่วนด้านล่างก็เป็นสีโครมเรียบๆเลยไม่มีอะไรมากตัวล้อนะครับตัวล้อรอบนี้ทำมาเป็นอารมณ์แบบ Aero Disc นะเออล้อ Aero Disc นะครับผมสี่ล้อเลยสีโครมนะครับอ่าด้านหน้าก็เรียบๆแบบนี้เลยนะไม่มีอะไรมากนะสีแดงหมดเลยนะครับอืมถ้าใครเป็นสายมูสายทำสีเนี่ยเอาไปทำสีผมว่าสวยนะเนี่ยแต้มสีเต้นหน้านิดนึงให้มันดูแบบเหมือนไฟจริงๆเนี่ยดูจากรูปนะครับมีการมีไฟอะไรเยอะแยะเนี่ย เออถ้าใครสายทำสีก็ลองไปทำสีดูนะให้มันแบบเหมือนมีไฟจริงๆนะครับแต้มสีแต้มอะไรน่าจะดูสวยนะครับแต่ส่วนตัวเก็บแบบนี้ดีกว่านะด้วยความที่เป็น Treasure Hunt ด้วยไม่รู้ว่าอนาคตมันจะหายากมากน้อยขนาดไหนนะครับซื้อขายกันราคาเท่าไหร่ก็เก็บแบบนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมโอเคมาดูคันต่อไปคันนี้คันนี้ก็จริงๆก็เหมือนรถทั่วๆไปแหละครับมันไม่ได้พิเศษอะไรแต่แค่มันคนเล่นเยอะเฉยนะราคาเลยค่อนข้างโดดนิดนึงตอนซื้อขายแรกๆเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบประมาณนั้นราคาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตอนที่ผมได้มาก็หนึ่งร้อยหกสิบนี่แหละแต่ว่าอนาคตไม่รู้ว่าราคาจะเป็นไงนะอันนี้จะเป็น Nissan Silvia นะครับ เอส สิบห้า ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Liberty Walk นะครับซึ่งจริงๆ Hot Wheels ก็เคยทำแบบนี้ออกมาแล้วแต่จะเป็นสีอื่นเป็นสีขาวสีเหลืองอะไรประมาณนี้รอบนี้มาเป็นสีดำอะแล้วลายเนี่ยเป็นลายแบบว่าสีทองนะเป็นเส้นๆสีทองตามตัวรถนะครับผมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขียนโลโก้ Liberty Walk ด้วยโคตรสวยนะด้านท้ายก็มีโลโก้ Liberty Walk เหมือนกันนะเป็นตัวย่อนะ แอล บี ดับเบิลยู เค นะครับด้านบนตรงนี้มีโลโก้ Hot Wheels สีทองตรงนี้นะครับตัวล้อก็เป็นสีดำนะแล้วก็ตัดขอบทองอืมสวยสวยด้านหน้าก็สวยเหมือนกันนะ เออโดยรวมคันนี้เนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นสไตล์ว่าสีดำทะมึนทะมึนหน่อยแล้วก็ตัดด้วยลาย สีทองนะเป็นเส้นสีทองซึ่งมันดูลงตัวมากๆเลยนี่ตัวสปอยเลอร์ด้านบนก็มีเขียน แอล บี ดับเบิลยู เค นี่ครับสวยสวยสวยนี่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็เรียบๆหน่อยไม่มีการลงสีไฟท้ายมานะครับด้านหน้าก็ไม่มีการลงสีไฟหน้านะแต่ว่าโอ้โห ถึงไม่มีการลงสีไฟหน้าไฟท้ายมาก็ไม่เป็นไรอะสวย <laughs> เออยังแค่นี้ก็สวยแล้วอะเออตัวลายสวยมากชอบพร้อมกับชุดแต่ง Liberty Walk ตัวนี้คือสวยมากนะครับลงตัวมากจริงผมชอบสีของคันนี้มากสีดำตัด ลายทองคือสวยมากโอ้โหอยู่บน เอส สิบห้า ที่มีชุดแต่ง Liberty Walk อีกอะ สวยนี่ครับสวยไม่แปลกใจที่ทำไมคนสนใจเยอะคนเล่นเยอะนะครับราคาเลยค่อนข้างสูงกว่าคัน อื่นๆคันปกติทั่วไปนะครับอืม ก็เป็นประมาณนี้นะแต่ที่ผมบอกราคาสูงจริงๆก็ไม่สูงมากมายอะไรนะร้อยกว่าบาทบวกจากราคาป้ายปกติไม่เท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนกับตัว Super Treasure Hunt หรือตัวที่มันหายากจริงก็เล่นกัน เจ็ดแปดร้อย หรือหลักพันนะครับผมอันนี้คือราคาสูงก็จริงแต่ไม่ได้สูงมากมายเวอร์อะไรขนาดนั้นนะพอจับต้องได้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้สวยชอบมากนะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาแกะให้ดูนะครับมีแค่สองกล่องแต่ว่าคลิปยาวมากเนี่ยเพราะว่ากล่องแรกนี่คือโอ้โหรถเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับกล่องสองก็มีรถมานิดนึงนะแต่พูดนานนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างสวยนะค่อนข้างพิเศษก็เลยพูดนานไปนิดนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้โอ้มีมาหลายคันมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ชอบคันไหนเป็นพิเศษก็เม้นพูดคุยกันได้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าจะมาเล่นเกมอะไรหรือว่ามาแกะกล่องอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า